ทานอาหารเที่ยงครับ นี่ก็มากินนะครับผมวันนี้ก็ อาหารเยอะแยะเลยนะครับ ตั้งไก่ย่างครับผมส้มตำ อาหารพื้นบ้านครับ นี่นะครับผม กล้วยใหญ่ครับผม เราจัดให้เลยนะครับ เอา เราให้ทีละลูกครับ สวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับผม อยู่กับเราช่องพัง คำหมื่นครับ วันนี้ก็ รับประทานอาหารเที่ยงครับ นี่ก็มากินนะครับผมวันนี้ก็ อาหารเยอะแยะเลยนะครับ ตั้งไก่ย่างครับผมส้มตำ อาหารพื้นบ้านครับ นี่เราก็คนตรงก็ต่อให้ กินก่อนเลยนะครับผม เดี๋ยวเราก็ มากินตามหลังครับ นี่เลยครับ นี่ก็คือของฝากของคำหมื่นครับผม นั่นครับ คำหมื่นยืนรอแล้วครับผม แล้วก็ก่อนควานก็กินข้าวไปด้วยครับ เดี๋ยวก็เหมือนก็มีกล้วย หอมนะครับ ใหญ่มากครับผมหวีใหญ่ครับ คัดมาให้เลยนะครับผมพอดีไปเจอกล้วยชนิดนี้เป็นกล้วยเหมือน คำหมื่นมากครับก็เลยจัดมาเลยนะครับ นี่ครับผมเราไป2ลูกเลยนะครับผมชิมแล้วครับ2ลูกครับ สาวก็เหมือน ดูท้องครับผมวันนี้ อิ่มครับ กินอ้อยเยอะครับวันนี้กินอ้อยแล้วก็กินข้าวเหนียวนะครับ ไม่ค่อยมีกล้วยนะครับ วันนี้เราเห็นกล้วยสวยๆแล้วก็เลยจัดมาให้ครับผม นี่ก็ประมาณ เกือบถึง100นะครับผมกล้วยแพงครับ นี่ประมาณ70-75 บาทนะครับผม ผมก็ เท่าไหร่ไม่กลัวครับเห็นว่าสวยครับผมกล้วยชนิดนี้เหมือนกับเหมือนผมเลยจัดมาให้ครับผม เหมือนเนาะกินกล้วยแล้ว มาเร็ว นี่นะครับผม กล้วยใหญ่ครับผม เราจัดให้เลยนะครับ เอา เราให้ทีละลูกครับ อร่อยมากครับผมก็เหมือน ดูเหมือนจะอร่อยนะครับผม กล้วยชนิดนี้อร่อยมากครับ เพราะว่าเป็นกล้วยหอมใหญ่ๆเลยนะครับผม ใหญ่มากครับ ดูครับ เห็นแล้วขอเลยครับ ไม่ได้ ขอกล้วยแล้วครับ เอา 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 ดูครับ สวัสดีค่ะเลยครับผม หิวมากแล้วครับผม สวัสดีค่ะหน่อยครับหมื่น สวยๆ ค่ะ อ่ะ เรามาดูกันนะครับว่าจะให้กินครั้งเดียวเลยนะครับผม ในคำเดียวก็กินคำเดียวเลยนะครับ ให้เยอะก็กินเยอะครับ โอ้ เสียงก็น่าจะอร่อยครับ กล้วยหอมด้วยครับผม อร่อยไหมครับ คำหมื่น อร่อยไหม อร่อยไหมครับ กล้วยน้ำว้าอยู่ที่บนรถก็ยังไม่สุกนะครับผม เราก็เจอกล้วยอะไรสุกๆ แล้วก็ซื้อมาให้กินเรื่อยๆนะครับผม เพราะว่าพี่ FC ได้กรุณา ได้ช่วยค่าอาหารคำหมื่นมา แล้วก็จะใช้จ่ายให้คำหมื่นเต็มที่เลยนะครับผม เจอกล้วยชนิดนี้ก็น่าอร่อยนะครับ ก็เลยซื้อมาครับ พอดีซื้อมาสองหวีครับผม อีกหวีก็ให้คนควานครับ ให้คนกินบ้างครับผม เพราะว่าน่าอร่อยครับ กล้วยหอมด้วย นี่เหลือมาให้คำหมื่นหวีหนึ่งครับ นี่ทีมงานก็กำลังทานข้าวนะครับผม รับประทานนะครับผม ก็นั่งร่มไม้เย็นนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นป่า เราจะเลือกสถานที่พัก ถึงคนไม่มีที่พักก็ไม่เป็นไรนะครับ เราจะเลือกตรงที่หญ้าธัญญาหารสมบูรณ์นะครับ สำหรับไว้ให้เจ๊คำหมื่นของเราได้กินเต็มที่เลยนะครับ นี่ก็ต้นไม้ร่มใหญ่นะครับผม จะเลือกร่มไม้ใหญ่ๆ แล้วก็มีหญ้ามีอาหารเยอะแยะนะครับ ต้องอยู่ใกล้น้ำใกล้หญ้านะครับ สถานที่พัก ไม่ใช่ว่าเราจะพักตรงไหนก็ได้นะครับผม สำหรับคนพักยังไงก็ได้ครับ ขอแค่คำหมื่นของเราได้มีที่อยู่และมีหญ้านะครับ เราจะปล่อยโซ่ยาวจนถึงฝั่งนั้นนะครับผม มีแต่หญ้าเลยนะครับ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ลงไปนะครับ เพราะว่าแดดร้อนนะครับ หรือว่าอิ่มมาจากหมู่บ้านก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ดูท่าทางเหมือนจะอิ่มนะครับผม เพราะว่าวันนี้กินอ้อยเยอะมากเลยครับ มีพี่ๆ FC หลายท่านเลยนะครับผม นี่ก็ดีใจครับเพราะว่ามาเจอ FC ที่รู้จักคำหมื่นด้วยนะครับผม มา มี FC ที่ติดตาม ช่องพังคำหมื่นแล้วก็มาเจอตัวจริงตัวเป็นๆเลยนะครับผม ก็ดีใจมากครับผมที่มี คนรู้จักแล้วก็มีคนรัก มีคนเมตตาคำหมื่นนะครับผม ยืนหลับแล้วครับ สงสัยง่วงอิ่มแล้วครับผม อีกไม่กี่วันนะครับ อีกวันนี้วันที่6ไม่ใช่ครับวันนี้ วันที่7นะครับ อีกพรุ่งนี้ ก็ พรุ่งนี้มะรืนก็จะพาไปหาเพื่อนแล้วนะครับผม อีกไม่นานครับอีก2 วันครับ เจอเพื่อน คงดีใจครับผม เจอพี่ดาวด้วยครับผม พี่ดาวก็จะไปนะครับ เห็นกันที่คงร้องใส่กัน สงสัยคิดถึงกันแน่ๆครับผม คอยดูครับผมอีกไม่กี่วันก็เจอกันแล้วครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ ต้องขอตัวก่อนนะครับผม เดี๋ยวไปทานข้าวกันครับ เดี๋ยวเพื่อนๆทานข้าว หมดก่อนนะครับผมเดี๋ยวไม่ทันเพื่อนๆนะครับ ต้องขอขอบคุณ FC ทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิป แล้วก็ให้กำลังใจช่องพังคำหมื่นเสมอมานะครับ ขอฝากช่องพังคำหมื่นด้วยนะครับ ฝาก ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง ให้ช่องพังคำหมื่นด้วยนะครับ ขอบคุณครับ